สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในเช้าของมื้อวันที่ สิบห้า ค่ะ เดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดมีแนวทางความฝันมาบอกสู่ฟังเนาะพี่น้องฝันเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง อืมตอนแรกคิดว่าโอ้ มันไกลมือแล้วคือสิบ่ฝันหรอกเพราะว่าฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะพี่น้อง อ่าบอกสู่พี่น้องฟังตั้งแต่ต่องวดนะคะที่เบิ่งแล้วรวยฝันเห็นได้ อ่าศูนย์หก กับสิบหกนะคะศูนย์หกกับสิบหก ก็เลยมากันไว้ศูนย์เก้ากับสิบเก้าพ่อพี่น้องคะเพราะว่ามันโดนแล้วเนาะตั้งแต่ต่องวดจนฮอดมื้อคืนนี่เนาะนึกว่าสิบ่ฝันแล้วพอดีเบิ่งแล้วรวยก็บ่ค่อยสบายปานใดหั้นนะพี่น้องคะเป็นหวัดเป็นหยังมื้อคืนนี่ก็คือกันพ่อพี่น้องคะ อันมื้อคืนนี่ก็ฝัน ฝันได้เป็นโตที่พี่น้องได้ยินเสียงอะนะบ่รู้ว่าผู้ใดบอก ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นหรือว่าคิดมากไปหรือว่าก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งแล้วรวยสิมาบอกสู่ฟังเนาะพี่น้องคะ เอามื้อคืนนี่ฝันจังซี่ค่ะพี่น้อง ฝัน ฝันเห็นคนคนหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง อ่า อัน เราเกิดก่อนเบิ่งแล้วรวยนี่ปีหนึ่งนะคะพี่น้องคะ นั่นล่ะบ่เคยคิดว่าสิฝันเห็นเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องอืมอยู่ดีๆก็ฝันเห็นเพิ่น ฝันเห็นเพิ่นเพิ่น อายุเพิ่นเนี่ยก็ห้าสิบสามเนาะพี่น้องเพิ่นเกิดก่อนแอดปีหนึ่งเนาะ คิดว่า อายุเพิ่นห้าสิบสามแต่ว่าตัวที่แอด ที่แอดได้ยินน่ะแล้วก็เห็นน่ะก็คือสามเจ็ดพ่อพี่น้องคะเห็น เป็นสามเจ็ด เป็นตัวสีดำๆเด้พี่น้องสามเจ็ด อืมมันคู่กันเฮี้ยงกันลองซองเสียพี่น้องก็ฝันฝันแค่นี้แหละพี่น้องบ่ได้ฝันหลาย บ่ได้ฝันหลายนะคะแต่ว่าไอ้ก็สิเว้าให้มันยาวแปดนาทีคือเก่านั่นล่ะค่ะพ่อพี่น้องคะไอ้ฝันเห็นเป็นตัวสามเจ็ดเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นมื้อนึงเนี่ยมันฝันเห็นสิบสามอะนะพี่น้องคะแอดว่าโอ้สิบสามนี่มันสิมาได้บ่มันคือ บ่ค่อยเห็นมันออกจักเทื่อนะสิบสามพี่น้องอืมบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นสิบสามมันออกจักเทื่อ หั่นล่ะฝันเห็นสิบสามก่อนแล้วก็มาฝันเห็นมื้อคืนนี่สามเจ็ดเนาะแล้วก็มาฝันเห็นผู้หญิงผู้นี้ผู้เพิ่นผู้นี้ล่ะที่เพิ่น เกิดก่อนแอดปีนึงน่ะเพิ่นอายุห้าสิบสามปีเนาะแอดก็เลย ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะก็เลยประมาณนี้นะคะก็สิมี สาม สามเจ็ด สามหนึ่งเนาะแอดเอาบัดนี้แอดเอาสามเจ็ดกับสามหนึ่งมารวมกันเป็นสามเจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็อายุผู้นี้เพิ่นห้าสิบสามก็แค่นั้นพี่น้องแอดฝันซ้ำนี่ เรื่องเล่าเป็นยังไงก็บ่รู้คือกันเห็นแต่ตัวเลข อ่าลอยมา ความฝันเนี่ยตัวเลขมันลอยมาคู่กันสามกับเจ็ดคู่กันเป็นตัวสีดำแล้วก็มีผู้หญิงผู้นี้ยืนอยู่ อืมหั่นละเพิ่นเกิดก่อนแอดปีหนึ่งบ่เคยคิดว่าสิฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อนะไปพี่น้องคะเออบ่ได้ฝันบ่ได้คิดว่าสิต้องฝันเห็นเพิ่นหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องแต่ก่อนเคยไปเคยไปอันถ่ายคลิปเพิ่นอยู่นะไปพี่น้องคะแล้วก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อจนเมื่อคืนนี่ล่ะมาฝันเห็นเพิ่นจังใดก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องคะก็เลยมีประมาณนี้นะคะพี่น้องมีประมาณนี้สามเจ็ด สามหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งกับห้าสามเดี๋ยวเบิ่งแล้วสิให้พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจอนะคะบ่รู้ว่าสิมามื้อแลงนี้บ่หรือว่าสิไปมื้อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องจังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเพื่อความบันเทิงค่ะไปพี่น้องมักก็จังค่อยจัดคัดกับผ่านเด้อค่ะไปพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเช้านี้นะคะบ่รู้ว่าสิไปมื้อแลงนี้ก่อนบ่หรือว่าสิไปมื้ออื่นนะคะแต่ว่าให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะถ้าพ่อพี่น้องมักกะนำไปมื้อแลงก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ไปมื้ออื่นนำนะคะแนวทางที่แอดได้มากับสามเจ็ดนะคะตัวที่เห็นลอยมาเมื่อคืนนี้ในความฝันนะคะคือสามเจ็ดเนาะเป็นตัวเลขสีดำนะคะพี่น้องคะแล้วก็ก่อนก่อนที่สิฝันเห็นสามเจ็ดเอ่อเมื่อคืนนี้แอดฝันเห็นสามเจ็ดเนาะมือมือมือถัดไปมือก่อนที่สิเมื่อคืนนี้นะคะแอดฝันเห็นหนึ่งสามนะคะแต่ว่าแอดว่าหนึ่งสามมันมันเป็นตับออกยากแอดก็เลยเอาเขียนเอาสามหนึ่งเนาะบัดนี้แอดก็เลยเอาอ่าสามเจ็ดกับสามหนึ่งนี่มาร่วมกันเพราะว่าสามมีสองตัวก็เลยเอาสามมาตัวเดียวเป็นสามเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องคะแล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงผู้นี้หลังจากตัวเลขตัวนี้ลอยมาเนาะผู้หญิงผู้นี้เพิ่นเพิ่นยืนอยู่หันพอดีนะนะพี่น้องก็เลยเอาอายุเพิ่นห้าสิบสามปีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะอ่าให้นำไปมื้อแลงนี่ก่อนนะคะถ้าพ่อพี่น้องมักให้นำไปมื้อแลงนี่ก่อนแล้วก็ไปมื้ออื่นนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะพ่อพี่น้องคะนำมาสู่กันฟังเนาะเอ่อ เอฟ ซี บางท่านบางคนก็คือสิว่าโอ๊ยเบิ่งแล้วรวยจะแม่นฝันยาวฝันหยังบ่ได้ฝันยาวดิพี่น้องฝันแค่เห็นตัวเลขสามเจ็ดลอยมาเป็นตัวเป็นตัวสีดำเนาะแล้วก็มีผู้หญิงอายุห้าสิบสามปีเพิ่นยืนอยู่ข้างล่างแล้วก็เลขลอยมาเทิงๆสินะพ่อพี่น้องคะลอยมาคือจังลอยมาในอากาศประมาณนั้นน่ะพี่น้องอืมลอยมาในอากาศแล้วมันก็มันก็คือจังมีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงพร้อมเนาะแล้วก็มีผู้หญิงอายุห้าสิบสามนี่เพิ่นยืนยืนอยู่ข้างยืนอยู่ข้างล่างคือเฮานี่ล่ะพี่น้องยืนอยู่แล้วก็ตัวเลขมันลอยอยู่เทิงๆคือจังลอยอยู่เทิงฟ้าอย่างประมาณนั้นนะพ่อพี่น้องคะเออนั่นล่ะพี่น้องมีส่ำนี้สำหรับอ่าความฝันเนาะแต่ว่าก็เว้าให้ยาวเว้าให้ยาวอ่าให้ครบเวลาแปดนาทีนี่ล่ะพี่น้อง นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ กะบ่แน่ใจว่ามันสิมามื้อแลงนี้ก่อนหรือว่าไปวันที่สิบหกเลยนะคะ แต่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องนำไปมื้อแลงนี่พิจารณาเบิ่งซะก่อนหรือว่าสิเบิ่งไว้ซะก่อนก็ได้พ่อแม่พี่น้องคะแอดฝันจังซี่เนาะก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าโอ้ คือสิบ่ฝันอีกแล้วล่ะเพราะว่าฝันตั้งแต่ต่องวด อืมได้ตั้งแต่ต่องวดศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์หกหนึ่งหกแล้วก็กันไว้ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสำนั้นเนาะต่องวดที่แอดของแนวทางของของแอดนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มามื้อคืนนี้ฝัน เห็นสามเจ็ดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะเอานำไปพิจารณาเบิ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกด ติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาอ่ามื้อนี้ก็สิบห้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วได้สำหรับรัฐบาลไทยพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามของผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องแอดก็สิได้ติดตามแนวทางให้ก่อนนะคะวันนี้ก็สิบห้าแล้วนะคะมื้อนี้ก็ สิบหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขสุขสุขคนค่ะ แล้วก็วันที่สิบหกก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขสุขคนเช่นเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเอาคลิปนี้ก็ครบเวลาแปดนาทีพอดีพอดีแล้วพี่น้องแอดก็จะได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแบทในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ